หอม ต้มข้าวให้สายป่านพี่น้อง คั่วซี้นให้มันสุกก่อนเนาะ ซี้นหมู หัวใจหมูหั่นแหละพี่น้อง แล้วก็น้ำใส่ เอาน้ำใส่แล้วก็เอาข้าวลง ข้าวนี้เป็นข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าเนาะพี่น้อง ล้างให้มันสะอาดเด้อพี่น้อง ล้างข้าวให้สะอาดแล้วเอาลง ต้มแบบนี้ให้มันสิแซ่บเนาะพี่น้อง มันสินัวนะ มันสิบ่คาว เฮาคั่วเนื้อก่อนหั้นนะ คั่วมันสุก ปรุงรสแล้ว ถ้าเอาเนื้อลงทีหลังหั้น มันแบบสิคาวข้าวหั้น มันสิบ่หอม แค่นี้เฮาก็ปิดฝาไว้เนาะ รอให้ข้าวสุก สายป่าน มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดอันนั้นเนาะพี่น้อง เฮ็ดหอม สบายดี
อ่ะ สบายดีแน่
เอ้า
น้องตุ๊กตาสบายดี
สบายดีงามๆ ลูก
ยิ้มหวาน
สบายดีงามๆ ลูก
ยิ้มหวาน
จะสบายดีบ่งามเนาะคุณย่านี่
หัวดังๆ น้อง หัวดังๆ
เอา ไปหาตุ๊กตาปะ
พี่ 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 ลูกมา
ไป ไปยัง
มา ยัง มา พี่ มา
สายป่านเริ่มย่างได้เด้อพี่น้องเด้อ พูด
หัวดังๆ
พูด
อ่ะ น้องตุ๊กตา น้องตุ๊กตา น้องตุ๊กตารักกัน
เพิ่นมีแต่จับซื่อๆ ได้นี่พี่น้อง แต่ว่าครึ่งหน่อยหนึ่ง
น้องตุ๊กตารักกันนะ น้องตุ๊กตา
เพิ่นมักตุ๊กตาเด้อเด้ เอ้า กอดตุ๊กตานี่ลูก
กอด
กอด กอด หอม หอม หอม
หอม
หอม หอม หอม หอมแก้มแน่ลูก หอมแก้มแน่
หอม
หอมแน่
หอมตุ๊กตา
หอมตุ๊กตาแน่ลูก อันนี้หมี อ่ะ หมีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสายป่านค่ะ
สวัสดี สบายดีสายป่าน
อันนี้ตุ๊กตาหิมะ
น่ะ
น่า
สบายดี
ตุ๊กตาหิมะได้นี่
สบายดีสาย
หอมแก้มหน่อย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
น่ะ
หอมแก้มหน่อย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ หอมแน่พี่น้องแนวนั้น <laughs> ปิ่นตะขางหอม โอ้ เก่งหลาย
ดีใจนำตุ๊กตา อ่ะ น้องตุ๊กตาสบายดีแน่ สบายดี นี่สบายดี อ่ะ สบายดี สบายดี อ่ะ หัวดังๆ แน่ หัวดังๆ น้องตุ๊กตา น้องตุ๊กตา หัวดังๆ
กอดตุ๊กตาค่ะ เป็นแล้วนะพี่น้อง เริ่มสิย่างแขนแล้วนะ ไปละ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดห้องเนาะสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พ่อสิเฮ็ดห้องมื้อนี้เฮาสิเก็บของแล้วก็กั้นห้องใหม่ กั้นห้องให้สายป่านสายป่านนอนอยู่ไหน อย่าไปลูกอย่าไป
มาพี่เด้อสบายดี
อย่าเอาเด้อ นี่ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเนาะพี่น้องท่านได้กินข้าวเช้าซ้ำ สวยล่ะ
เออ
ว้าว
หัว
มี FC บอกว่าถ่ายสายป่านเฮิงๆแน่ ถ่ายเฮิงหลายก็ย้านติดเด็กน้อยเนาะพี่น้อง คลิปได้ถ่ายสายป่านเฮิงๆก็ติดเหลืองฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจบ่กดข้ามโฆษณาเพื่อได้ค่านมสายป่านก็ยังดีเนาะพี่น้อง อ้าว ยิ้มงามๆหน่อยลูกยิ้มงามๆให้พ่อแม่ป้าลุงเบิ่งหน่อย อ่ะยิ้มก่อนลูกยิ้มก่อน
เงียบก่อนลูก
ยิ้มก่อนเด้อพี่ยิ้มปิ้นมาทางนี้ติลูก
เงียบ เอ้ ยจังสั่นแต่ว่า
ไปสิยิ้มปิ้นไปทางไหน ยิ้มมาปิ้นมาหากล้องแต่ว่าลูก
เฮ็ดหน้าเหม็นนะลูก
เฮ็ดหน้ามิ้นเด้อ
เออ
โอ้ย มิ้นมาหากล้องหน่อยติลูก
หัวลังๆนะลูกหัวลังๆนะ
หัวฮ่าฮ่าฮ่า หัว
หัวลังๆนะ
<laughs> ป้าป้าเอิ้นแม่เบิ่ง เอิ้นแม่ แม่ แม่ แม่เอิ้นมึง แม่เอิ้นมึง เป้า เป้ายังเป่าฮะ เป่า เป่าเป่า ตอนนี้สร้างตัดผมใหม่พี่น้อง ตัดขึ้นอีกน้อยหนึ่งพอไปซามาแล้วเนาะ
เอาลงลายโพ
หลายโพดบ่
อืม
มันบ่อยู่ ได้จังสีแล้วก็ยังมันบ่อยู่ทางหน้านี่มันบ่เคยเอาลงนี่มันก็มีแต่อยากไปจังซี่ ไปจังซี่ <laughs> บ่งามหรอกนี่ข้าวสายป่านสุกแล้วพี่น้อง เห็นบ่ น่ากินบ่พี่น้องเอ้า บ่เห็น เอ้า นี่พี่น้อง ใส่ไข่นำเนาะแล้วก็ใส่ผักหอม
ตั้งไข่เด้อไผบ่ตั้งแล้วบ่ให้กินจุ ตั้งไข่เด้อไผบ่ตั้งแล้วบ่ให้กินจุ ตั้งไข่เด้อ โอ้เก่งแถวนี้อันนี้ แนมมานี่แนมมาเทิงนี่ยังนี่ยังนี่
โอ้ได้เฮิงได้เฮ้ยโอ้โห
เอา อีกบัดนึง ตั้งไข่เด้อแต่ไผบ่ตั้งแล้วบ่ให้กินจุเอา จุ๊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 อ่ะตั้งไข่เด้อตั้งไข่เด้อเบิ้ง ตั้งไข่เด้อ ตั้งไข่เด้อไผบ่ตั้งละบ่ให้กินจุ
ว้าย กล่องก็เปิดยากเปิดยาก นี่เขาสิเก็บของเนาะพี่น้อง ถือออกเบิดได้นี่ แต่ของบ่เป็นตา ผมใส่ป่านกับแพมเพิร์ส กะลังอันนี้ซื้อมาใหม่ ตั้งแต่เหมือนนะผู้ เพิ่งเติบเลยพี่น้อง อ้าว หลังเปล่า เนาะพี่น้อง ทางรูปมีสิน ถ้าเบิ่งว่าสิออกมาเป็นจังได เฮ็ดห้องให้สายป่าน <laughs> ห้องสายป่านเด้อพี่น้องบ่แม่นห้องก้อย ให้สายป่านอยู่ เอาอันนี้ออกก่อนเนาะพี่น้อง ผ้าม่าน เอาไปซักเก็บไว้ จะเสียดาย ฟังเบิ่งสิแล้วอยู่บ่ได้มื้อนี้ พ่อเป็นคนเฮ็ด ไม่ ซื้อมาตั้งแต่มื้อนั้นเลยเนาะพี่น้องหลายมื้อละ มีไม้แล้วก็ แผ่นเรียบ แล้วก็ดอดไฟแล้วก็วงประตู เฮ็ดทางประตูเข้า ใส่ป่านก็นอน มันสิแล้วอยู่บ่พี่น้องมื้อนี้ ถ้าเบิ่ง บ่ได้ขึ้นไปอีก
มันพอดี
พอดี
จ้ะ
ตอกเอา
โอ้
ระวัง ตอกไปผิดอีก โอ้
ทางไหนนะ
ตอก ตอกมาทางนี้
แล้วมีจับหันจับฟ้าก็ได้เลย มันสิเอาตัวนี้มันเข้าก่อน
ตอกตะปูขึ้นเทิงเนาะพี่น้อง ผาดานเฮาอันนี้มันเป็นแผ่นเดียบเด้อพี่น้องมันบ่แม่นแผ่นยิบจับเนาะ มันก็ตอกได้แล้วก็น้ำก็ถึกได้ บางเทิงก็เป็นไม้
ดอกนี่เบิ่ง ดอกนี่
ยากแล้วตอกขึ้นจังสี ต้องเงยคอ
ตอกอีบ่กลาง
โอ้ยเจ้าเต้นเอาเอง
จับมันมือ โอ้ยไงวะทีบว้า แดน นั่นนะให้ใหญ่ไปให้ใหญ่ไปเน่เน่เน่เบื้อ จับมันมือ ตาย แดนปุ๊บ เบื้อ จับมันดีกว่า จับมือ ไอ้ป่าแดนดิ แดนแน่แน่นี่แดนปุ๊บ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  เออ เออ ในเลือด ม่วนบ่ดุ ม่วนบ่
เราเฮ็ดหนาชื่อใช่
นี่เฮาตอกอันนี้ใส่เนี่ยเนาะพี่น้องแผ่นเดียว เบื้องนี้ใหม่บ่ทันพอเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปค้นใหม่มาอีก เพราะว่า
เออเอามา
เอาบ่
เท่าไหร่อ่ะ
มันแซง
เจ๊ถุงเท่าไหร่
ถุง10,000จะอยากกิน
อยากมีมะพร้าว
โอ้เอา เดี๋ยวเฮาสิไปค้นใหม่มาอีกเนาะพี่น้อง น้อยๆเอาใหม่มาให้มัน
เบิดตัวนี้เอาใหม่ตัวนึง แล้วช่ำนี้
เออ
จักแบบ
นี่เฮาเอาใหม่มาเนาะพี่น้อง
อยู่ดอก
เอามาเพิ่ม8 เซน
แล้วสิให้กูเปิดบริจาควะ
แน่แต่น้อยๆไปอันนั้นพอดีเนาะพี่น้องได้ซื้อมาพอดี อย่างเดืออยู่8 เซน เพราะว่ามันมีวงประตูนำดิ
เดือบดาหรอมั้ง
พอปีหน่อยซ่อ
ปวดบ่
สบายดีเด้อ
ย่อยซ่อ <laughs> ย่อซอย
โอ้อันนี้ก็เก่าเนาะจนเปื่อย เห็นไหมนี่แล้ว
อันนี้ สายป่านพี่น้อง ผ้าม่านซักวันเสาร์นี้เนาะ เอาออก ซักเก็บไว้
จะมาบอก
มันบ่ถือรูปมันบ่จัก เอาอันนั้นออก ป่องขาวๆค่ะ ป่องขาวนะ นี่สายป่าน สายป่านมักมาเบิ่งเป็ดเนาะพี่น้อง เป็ดปะเผา นั่งสมุสิมีอยู่นี่ได้นี่ เบิ่งอันแถบเป็ด เปล่า กาบกาบ กาบกาบกาบ แอมาบอกกับเป็ด เออเกิดมาบ่เคยเห็นเป็ดนะลูกเนาะ เออ คุณ ใส่ป่านใส่เกิบใส่รองเท้าตัวพอซื้อให้มันดุดเนาะพี่น้องมันแบบว่ามันดุดบ่อยๆใส่กระดุด ก็ได้บ่ได้ใส่ให้พี่น้องบ่ทันได้ไปปักเซ่จักเทื่อบ่ได้ซื้อมาให้ดู บ่ได้ไปปักเซ่บ่ได้ซื้อรองเท้ามาให้ดู ปวดปวด หนักคือหยังนี่ไอ้ ลูกสาว ม่วนเบิดใจได้นี่อยู่จังสิ มื้อนี้ส่งสิบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยส่งสิบ่แล้วแล้วแหละ ห้องนะอาจสิแล้วเบื้องหนึ่งเนาะ ยังอีกเบื้องหนึ่ง นี่พี่น้อง แล้วแต่ข้างนี้เนาะ บ่ทันแล้วซะเนาะอีพอเรายังสอบใหม่เพิ่มอยู่ นี่ขอยเก็บของเข้ามาเลยนะ ข้างนี้พี่น้อง มันก็แคบเนาะ นี่ติ <laughs> เดี๋ยวบ่ฮู้ว่าท่านในหูเนาะว่าสิจัดของจังไหนถ้าแล้วพุ่นเนาะพี่น้อง มื้ออื่นน่าสิแล้วเนาะ อาจสิแล้ว นี่เห็นบ่ เดี๋ยวแต่ใส่วงประตูนี่ใส่ข้างนี้เนาะพี่น้อง ก็สิบ่หกแฮง เนี่ยเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ ค่ำเลยเนาะ แล้วสิเฮาสิหาเฮ็ดแดงเฮ็ดง่ายซะ ถ้าอัปเดตมื้ออื่นอีกเนาะพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อ แล้วก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้โดยการบ่กดข้ามโฆษณาในเด้อ สายป่านไปนอกพุ่นเนาะพี่น้องไปกิน ตำกับ น้าบ่าว อีแม่หรอก บ๊ายบาย